ทำเอาคอซีรีส์เกาหลีถึงกับช็อกไปตามๆกันเมื่อได้เห็นนางเอกสาวหน้าเด็กคูฮาเยซอนที่เคยโด่งดังอย่างมากจากการรับบทนางเอกสาวในซีรีส์ F4 เวอร์ชั่นเกาหลีได้เผยชีวิตความเป็นอยู่ในปัจจุบันว่าไร้งาน ไร้เงิน ไร้บ้านและต้องใช้ชีวิตบนรถแทน
안녕하세요. 7년 동안 배 우 를
ในรายการ Real or Reel ตอนที่ 4 ที่ออกอากาศทาง tvN ได้ทำให้แฟนๆซีรีส์ที่เคยติดตามผลงานของนางเอกสาวคูฮาเยซอนรู้สึกตกใจกับสภาพความเป็นอยู่ของเธอหลังจากข่าวฉาวการหย่าขาดแบบจบไม่สวยระหว่างเธอกับอันจาฮายอนอดีตสามีที่รักกันนอกจอจากซีรีส์เรื่อง Blood โดยเจ้าตัวได้สารภาพถึงการใช้ชีวิตในตอนนี้ว่า ฉันหมดเงินไปเยอะมาก หลังจากที่เกิดเรื่องเลวร้ายบางอย่างขึ้นฉันต้องไปอาศัยใกล้ชิดกับครอบครัวมากขึ้นในรายการนักแสดงหญิงเผยให้เห็นชีวิตประจำวันว่า เธอเริ่มต้นเช้าของเธอในลานจอดรถของโรงเรียนที่ซองบอกกูในกรุงโซลตั้งแต่ 6:30 น.แม้ว่าอากาศจะหนาวเหน็บเธอก็ยังใช้ชีวิตในรถพร้อมบอกว่า หลังจากหยุดเรียนไปเกือบ10 ปีฉันกลับไปโรงเรียนและเข้าเรียนอีกครั้งมานานกว่า 4 ปีแล้ว ตอนนี้ฉันในวัย 40 มันมีช่องว่างระหว่างวัยของฉันกับน้องใหม่ที่ห่างกันถึง 20 ปี ฉันไม่มีบ้านของตัวเอง ฉันไปอาศัยอยู่บ้านแม่ที่อินชอน แต่พอถึงวันสอบหรือวันสำคัญฉันจะขับรถมาแล้วนอนในนั้นหรือไม่ก็ไปอยู่ในห้องสมุด เมื่อถูกถามว่าทำไมไม่กลับไปนอนที่บ้านแม่เจ้าตัวตอบอย่างน่าสงสารว่า เพื่อจะเข้าเรียนตอน 9 โมงเช้าหมายความว่าฉันต้องออกจากอินชอนตั้งแต่ 6:30 น.มันต้องขับรถไปเรียนนาน 3-4 ชั่วโมงเลย โดยเจ้าตัวยังเผยถึงสาเหตุที่ไม่เช่าหอพักอยู่โดยระบุว่า ฉันอาศัยอยู่ในหอพักใกล้โรงเรียน แต่สัญญาเช่าหมดลงตั้งแต่ภาคเรียนที่แล้วฉันไม่สามารถหาเช่าที่ใหม่ที่เป็นสัญญาระยะสั้น 3 เดือนได้และตั้งแต่ที่ฉันเริ่มเข้ามาเรียนอีกครั้ง ฉันตั้งเป้าว่าจะเป็นนักเรียนตัวท็อปเช่นกัน การมาสายหรือขาดเรียนเป็นสิ่งที่จะไม่เกิดขึ้นกับฉันฉันเลยมาก่อนเวลา 2-3 ชั่วโมงเพื่อความสบายใจ พิธีกรได้เป็นห่วงเรื่องของความสะอาดที่เธอต้องอาศัยใช้ชีวิตอยู่แต่ในรถ ซึ่งคูฮาเยซอนได้นำทิชชู่เปียกออกมาทำให้พิธีกรต่างตกใจว่าเธอล้างหน้าด้วยทิชชู่ดังกล่าวนอกจากนั้นคูฮาเยซอนยังกินบนรถมีอุปกรณ์ทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ขนมและอาหารกล่องพร้อมทานและยังมีกระติกน้ำร้อน ซึ่งเธอระบุว่าในช่วงสอบเธอต้องรีบกินและไม่ได้คิดอะไรมากเกี่ยวกับเรื่องอาหาร นอกจากนั้นรายการยังเผยภาพที่เธอเดินไปเข้าห้องน้ำในชุดนอนโดยคลุมทับด้วยแจ็คเก็ตมีการใช้แชมพูแห้งเพื่อสระผมพร้อมสารภาพว่า ฉันไม่ได้สระผมบ่อยค่ะ ฉันสามารถจัดการได้แบบไม่ต้องใช้แชมพู และใช้แค่สบู่ในการทำความสะอาดทุกสิ่งรวมถึงล้างหน้าฉันไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมต้องใช้ครีมอาบน้ำและโลชั่นสำหรับทุกสิ่ง โดยนักแสดงหญิงได้ย้อนนึกถึงชีวิตของตนเองที่ไม่คาดคิดว่าจะมาถึงจุดนี้ว่า ครั้งหนึ่งฉันเคยถูกมองว่าเป็นลูกสาวที่ประสบความสำเร็จแต่ฉันก็ประสบกับความล้มเหลวครั้งใหญ่เช่นกัน การสำเร็จการศึกษาเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับพ่อแม่มันเป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับพวกเขา อย่างไรก็ตามรายการ Real or Reel นั้นเป็นรายการที่ให้คนดังมาร่วมวิเคราะห์และสังเกตการไปพร้อมกับผู้ชมเพื่อพิจารณาว่าการใช้ชีวิตประจำวันของคนดังที่ถูกถ่ายทำมานั้นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงหรือเป็นการจัดฉากกันแน่
떴나 보다.
물이 안 뜨거워.
아니, 학원 가서 맛있는 아침을 먹지.